ต่อไปข้อสิบห้าจากภาพนี้นะคะกล้ามเนื้อมัดต่างๆอยู่ในสภาวะใด อันนี้ก่อน biceps คือข้างบน triceps คือข้างล่างฟังครูนะการทำงานของกล้ามเนื้อสองมัดเนี้ยสองมัดนี้นะคะบนล่างนี่นะจะตรงข้ามกันถ้าข้างบนหดเข้ามาข้างล่างจะยืดขยายมันไม่สามารถยืดได้พร้อมกันหดได้พร้อมกัน ถ้ามันฟรีขนาดนั้นคือ ตรงเอ็นตรงข้อต่อตัวนี้ทำงานไม่ได้แล้วนะคือมันหลุดไปแล้วนะลูกเส้นเอ็นตรงข้อต่ออะไรต่างๆหลุดไปแล้วนะถ้ามันคลายพร้อมกันเอ่อแล้วก็หดพร้อมกันอ่ะไม่ใช่แล้วนะคะการทำงานของกล้ามเนื้อสองมัดนะคะที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยจะทำงานตรงข้ามกันด้วยนะคะคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างภาพนี้นะคะนี่คือ bicep คือข้างบน tricep คือข้างล่างนะคะนี่คือมือของเรานะคะนี่คือไหล่ของเรา bicep นะคะ contract ตรงนี้คือหดตัวดูค่ะ tricep ข้างล่างจะ relax ก็คือคลายตัวค่ะที่รักฉะนั้นถ้าข้างบนหดข้างล่างต้องคลายถ้าข้างบนคลายตัวข้างล่างต้องหดตัวมันจะเหมือนกันกับพวกขาของแมลงขาของแมลงที่ใช้ในการดีดป้าบออกไปอย่างนี้นะลูกเวลามันหดตัวคลายตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะกล้ามเนื้อนะคะ สีฟ้าสีเขียวเนี่ยนะคะมันก็จะตรงข้ามกันเสมอ มีในสัตว์อื่นอีกไหมมีค่ะมีในนกมีในไส้เดือนนะคะมีในกลุ่มสัตว์ หลายชนิดมากๆนะคะที่กล้ามเนื้อทำงานตรงข้ามกันยกตัวอย่างตัวของนกนะคะ หัวนกอยู่ตรงนี้นะคะหัวนกอยู่ตรงนี้นะคะหัวนกปากนกอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ หรือเรามองผ่านผ่านตูดมันก็ได้ค่ะอันนี้นะคะคือปีกเขาสองข้างมันจะมีกล้ามเนื้อสองชุดก็คือกล้ามเนื้อยกปีกนะคะกับกล้ามเนื้อกกกกว่ากดปีกนะคะสองตัวนี้นะคะซึ่งกระดูกตรงนี้จะเป็นตัวทีตรงนี้นะคะกระดูกอะไรบ้างที่ใช้ในการควบคุมการบินของเขาก็จะเป็นกระดูกตรงโคนปีกกับกระดูกอกตรงนี้นะคะ ทีเนี้ยมันเหมือนกับหนูนึกภาพมันเหมือนกับเวลาหนูดึงเชือกตรงเนี้ยให้มันลงแบบฟึบแบบเนี้ยค่ะ ปีกมันก็จะพับลงใช่ไหมคะถ้าคลายปีกมันก็ดีดขึ้นการทำงานของกล้ามเนื้อสองตัวนี้ก็เหมือนกันหดคลายไม่พร้อมกันถ้าอันนี้หดอันนี้ต้องยืดคลาย ถ้าอันนี้หดอันนี้ก็ต้องยืดคลายแบบนี้ค่ะการทำงานของกล้ามเนื้อสองมัดที่ตรงข้ามกันเราเรียกว่า antagonist พบได้ในทั้งมนุษย์นะคะแล้วก็สัตว์หลากหลายชนิดเลยและไม่ได้พบแค่ที่แขนเรานะคะที่ขาเราที่น่องของเราก็มีเหมือนกันนะคะการทำงานของกล้ามเนื้อที่ตรงข้ามกันนะฉะนั้นภาพนี้นะคะเหมือนกับในข้อสอบของหนูเลยเปรียบเทียบกันค่ะเขาแค่มือซ้ายมือขวาเท่านั้นเองข้างบนเป็น bicep ใช่ไหมคะข้างล่างเป็น tricep ถ้านักเรียน เบ่งกล้ามนะคะก็คือเอามือกำเป็นหมัดแล้วก็หดเข้ามานะคะดึงเข้ามาสู่ตัวเองเนี่ยนะคะ กล้ามเนื้อข้างบนตรงนี้จะทำไมคะลูกข้างบนตรงนี้ทำไมคะ หดตัวเนาะ ข้างล่างเป็นคะต้องคลายค่ะเพราะคุณครูบอกว่ามันตรงข้ามกัน นะคะ ทีนี้มาดูก่อนว่าอันไหนบ้างที่ bicep หดตัว ใช่ไหม ข้ออื่นล่ะ ตัดไปเลยจ้ะที่รัก biceps มันไม่ได้คลายตัวค่ะ มันหดค่ะ มันหดเข้ามาค่ะ ตัดได้สอง choice แล้วตอบข้อไหนล่ะ หนูดูข้อห้า เมื่อ biceps หด tricep ต้องคลาย ข้อห้าคือผิดตรงนี้ ตัดได้อีกหนึ่ง เหลือข้อหนึ่งกับข้อสองเท่านั้น เหลือข้อหนึ่งกับข้อสองเท่านั้นนะคะ ข้อนี้อ่ะตัวหนังสือมันอาจจะไม่ค่อยชัดตรงนี้นะคะ คือ flexor อยู่ตรงนี้นะคะ extensor อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้คือแขนของเรานะ กล้ามเนื้อมัดแขนของเรานะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรเดาซิ นี่คือกล้ามเนื้อทำไมคะ หดตัวค่ะที่รัก หดตัวเข้ามาไง เวลาเราแบบพับแขนเข้ามา ตรงนี้ extensor จะคลายตัวนะคะ คำตอบคือข้อหนึ่งค่ะ โดยหนูต้องรู้ก่อนว่ากล้ามเนื้อสองมัดนะคะ มันจะมีกระดูกเนาะ กระดูกนะคะ เป็นแกนอยู่ตรงนี้ กระดูกเป็นแกนอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งข้อต่อแล้วแต่เลย อย่างเช่นข้อต่อที่หัวเข่า ข้อต่อที่มือ แขน ข้อศอกของเรา หรือข้อต่อที่อื่นๆเนี่ย มันจะมีลักษณะข้อต่อต่างกันเนาะ บางอันหมุนได้ บางอันพับด้านเดียว เป็น เอ่อ บางอันแบบเป็นไงคะ ลูกสะบ้าแบบกลมๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งข้อต่อตัวนี้พับได้ด้านเดียวก็คือพับเข้าอย่างเดียว แล้วไม่สามารถพับมือตีตลบกลับไปข้างหลังได้ใช่ไหมคะ การพับเข้ามาเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อ biceps และกล้ามเนื้อ flexor ตัวนี้หดตัวเข้า ส่วนกล้ามเนื้อที่แขนตรงนี้นะคะ ใต้ท้องแขนของเราอะค่ะ ข้างล่างอะ tricep กับตัวของ extensor ตัวนี้จะคลายตัวนะคะ โอเค เนาะ จึงตอบข้อหนึ่งนะคะจำไว้เด้อว่าชุดมันเนี่ย bicep tricep flexor extensor เนี่ยนะคะ ทำงานตรงข้ามกัน ทำงานตรงข้ามกัน ทำงานตรงข้ามกันค่ะ เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อในสัตว์หลากหลายชนิดเลยนะคะ โอเค เหลือเวลาอีกประมาณหกนาทีค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณหกนาทีค่ะ น่าจะได้อีกหนึ่งข้อ ข้อที่ยี่สิบหกค่ะ คนที่ควบคุมน้ำหนักตัวโดยรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำอย่างต่อเนื่อง ร่างกายสามารถลดไขมันได้ คำถามคือไขมันนี่หายไปไหนหรอ ไขมันหายไปไหน คือจริงๆแล้วเนี่ยทำไมไปเกี่ยวกับไขมัน ทำใจให้สงบก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เดี๋ยวอีกหกนาทีค่ะทุกคน คืออย่างนี้ เวลาร่างกายเรากินอาหารอะไรก็ไปเข้าไปก็ตามนะคะ ลำดับในการใช้ตัวของสารอาหารในการเปลี่ยนไปเป็นพลังงานเนี่ย คือเขาจะเอาคาร์โบไฮเดรตไปใช้พลังงานก่อน คาร์โบไฮเดรตเช่นกลุ่มของน้ำตาลโมเลกุลเดียว ครูขายังไงนะคะ คือเรามีการย่อยที่กระเพาะใช่ไหมคะ แล้วก็ย่อยที่ลำไส้ ดูดซึมออกมาผ่านทางเส้นเลือดและหลอดน้ำเหลืองถูกไหมคะ แต่สุดท้ายแล้วสารอาหารจะอยู่ในเส้นเลือดเนาะ ครูขออนุญาต อันนี้คือเส้นเลือด นี่คือเซลล์ นะคะ เส้นเลือดนำสารอาหารนะคะ เม็ดสีน้ำเงินลูก ซึ่งสารอาหารมีหลายชนิดมาก มีตัวของกรดอะมิโน มีตัวของไขมัน มีตัวของเอ่อน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่หนูกินเข้าไปผ่านแป้ง ผ่านเส้นขนมนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ เหล่านี้จะไหลมากับเส้นเลือดแล้วเข้าสู่เซลล์ เซลล์ของเรามีออร์แกเนลหนึ่งชื่อว่าไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียนะคะ ไมโตคอนเดรียเนี่ยจะรับอาหารเนี่ยค่ะ โมเลกุลเหล่านี้เข้าไปเพื่อสลาย สลายอาหารได้อะไร ได้พลังงานที่ชื่อว่า เอ ที พี แต่มันมีขั้นตอนเยอะมากๆเป็น step เช่น ไกลโคไลซีส วัฏจักรเครบ การถ่ายทอดอิเล็กตรอน ทุก ขั้นตอนเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงานหมดเลยทันนะคะ ทีนี้ สำคัญอย่างไรในเรื่องของการลดคาร์โบไฮเดรต เพราะอย่างนี้ค่ะ ถ้าหนูกินคาร์โบไฮเดรตมาก มันจะมีน้ำตาลมาก ถูกไหมคะ ย่อยแล้วได้น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมาก น้ำตาลจะเป็นอาหารกลุ่มแรกที่นำไปใช้เป็นพลังงาน ถ้าหนูกินน้ำตาลเป็นล้านโมเลกุล แล้วร่างกายบอกว่าวันหนึ่งจะใช้แค่แสนเดียวจ้ะ แสนเดียวเท่านั้นเธอกินมาล้านใช่ไหม อีกเก้าแสนทำไงคะลูก เก้าแสนกลายเป็นว่าต้องไปเก็บสะสม และถ้าหนูกินทุกวันวันละล้านวันละล้านหนูต้องสะสมทุกวันวันละเก้าแสนเก้าแสน ซึ่งน้ำตาลเนี่ยเวลาสะสมแล้วนะคะ มันสามารถกลายไปเป็นไขมันตามชั้นผิวหนังต่างๆได้นึกออกไหมคะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหนูลดน้ำตาลเนาะ ลดน้ำตาลเนี่ยนะคะ หนูสามารถที่จะผอมได้ เพราะว่าสมมุติว่าหนูบอกว่าคุณครูบอกว่าน้ำตาลใช้วันละหนึ่งแสนโมเลกุลใช่ก่อน แต่หนูกินไปแค่หนึ่งพันนะคะ แกมันไม่พออะ ทำไงดีอะ มันก็จะเอาพลังงานจากไขมัน พลังงานจากตัวของแป้ง เอ้ยโทษ พลังงานจากตัวของโปรตีนนะคะ ที่เป็นกรดอะมิโน กรดไขมัน มาสลาย ให้มันพอกับสิ่งที่มันต้องการ คือพลังงานที่มันต้องการมันเยอะไง แต่เธอกินน้ำตาลไปน้อย ฉันก็แบบไปเอาจากโปรตีนละกัน ไปเอาจากไขมันละกัน มันจึงผอมได้ ทีนี้คำถามคือ ผอมได้ไง เนี่ย ไขมันมันหายไปไหนหรอ มันหายไปไหนหรอจ๊ะ นักเรียนคะ นักเรียนไม่ควรตอบอย่างยิ่งคืออะไรรู้ไหม ไขมันไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นของเสียแล้วออกจากร่างกายนะ อันนี้คือแบบ ถ้าไขมันเปลี่ยนเป็นของเสียแล้วฉี่ออกมาได้ เป็นปัสสาวะได้เนี่ย โห ทุกคน ร่างกายคือมหัศจรรย์มาก กินไขมันเข้าไปแล้วก็เป็นฉี่เนี่ย ไม่ ไม่เนาะ ไม่เนาะ เราเคยฉี่แล้วออกมาเป็น โอ๊ย ตายละแกแบบ ลอยเลยค่ะ เป็นดวงดวง เป็นไขมัน มัน มันลอยเหนือน้ำอย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ปัสสาวะของเราไม่ควรจะมีสารอาหารนะคะ ปัสสาวะของเราไม่ควรมีสารอาหารเนาะ ต่อมาเขาบอกว่าไขมันเนี่ย เปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนอ่ะ โอ้ย กรดอะมิโน ไขมันกับกรดอะมิโนมันไม่ใช่เนาะ การเป็นกรดอะมิโนนี่คืออะไร ต้องเป็นโปรตีนไหม หลอกลวง หลอกลวงนะคะ หรือ ไขมันที่มันหายไปนี่นะคะ ไขมันที่มันหายไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นความร้อนถ่ายเทสู่สิ่งแวดล้อมหมดเลย อันนี้ก็ดูเวอร์ไปหน่อยเนาะดูแบบ ไม่ใช่ละไม่ใช่ ทันไหมคะทันไหมทันทันเรื่องไขมันกับคาร์โบไฮเดรตไหมคะอย่างที่ครูบอกนะคะคาร์โบไฮเดรตถ้ากินมากไปเนาะ มันก็จะสะสมในรูปของไขมันได้อย่างที่ครูบอกว่าถ้ากินคาร์โบไฮเดรตก็คือ สลายได้น้ำตาลล้านโมเลกุลวันวันหนึ่งเราใช้แค่แสนเดียวใช่ไหมคะอีกเก้าแสนเป็นไงสะสม วันพรุ่งนี้กินต่ออีกหนึ่งล้านใช้ไปแสนเหลือเก้าแสนสะสมนะคะการสะสมตัวของคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมากๆก็จะกลายเป็นไขมันนะคะโอเคไหม ฉะนั้นเขาถึงบอกว่ากินคาร์โบไฮเดรตน้อยมันก็จะดึงพวกนี้แหละมาเผาผลาญแทนนะคะดึงที่เคยสะสมไว้ทีนี้มาดูค่ะ ข้อหนึ่งกับข้อสองข้อไหนถูกล่ะ หลายคนพุ่งไปเลยเห็นคำว่า เอ ที พี อ่านก่อนลูกสลายเป็น เอ ที พี ซึ่งมีน้ำหนักน้อยกว่าไขมัน หมายความว่ายังไงหมายความว่าไขมันหายไปเพราะว่าเป็น เอ ที พี ซึ่ง เอ ที พี หนักน้อยกว่าไขมันเหรอคะ ข้อนี้จริงๆแล้วตอบข้อหนึ่งค่ะ ครู มันคืออะไรคะเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันแปลว่ามันมีการสลายค่ะการสลายอาหารการสลายอาหารนะคะไม่ว่าจะสลายไขมันสลายตัวของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือสลายของโปรตีนเนี่ยมันมีโอกาสได้คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะเพราะมันเป็นการทำงานของเซลล์เซลล์ทำงานนะคะในการสลายอาหารเพื่อให้ได้พลังงานของเสียที่ได้คือคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะเราก็หายใจออกมาโดยเส้นเลือดนี่แหละรับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเซลล์ทำงานค่ะ เข้าใจไหมคะแต่ เอ ที พี น้ำหนักน้อยกว่าไขมันเนี่ยไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราผอมลงหรือ ไขมันมันหายไปนะคะเราไม่ได้พูดถึงน้ำหนักของ เอ ที พี หรือน้ำหนักของไขมันเราไม่ได้เปรียบเทียบน้ำหนักกัน เข้าใจไหมคะ โอเคเนาะตรงนี้ทันนะคะประโยคนี้แปลว่าเซลล์มีการทำงานนะคะ เมื่อเซลล์มีการทำงานนำอาหารไปสลายก็จะได้ เอ ที พี ของเสียที่เซลล์สร้างก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก็จะผ่านมาทางไหนคะทางเส้นเลือดเข้าสู่หัวใจไปปอดแล้วก็หายใจออกมาเนาะโอเคนะคะข้อยี่สิบหกซับซ้อนนิดนึงนะคะลองเรียบเรียงดีๆก่อนนะคะ นักเรียนขาไหวไหมคะ ข้อนี้เขียนยาวอ่ะข้อนี้เขียนยาวขอข้ามก่อนได้ไหมยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันเขียนเยอะอ่ะมันเขียนแบบประมาณหนึ่ง เอ สี่ วันนี้แถมให้แถมให้ข้อไหนเนี่ยข้อยี่สิบแปด ข้อยี่สิบแปด โอเคได้อยู่ข้อนี้สั้น ขนาดของเส้นประสาท การมีเยื่อหุ้มไมลินนะคะ เป็นปัจจัยที่มีผลต่อความเร็วของกระแสประสาทใช่ค่ะทีนี้เขาให้กระแสประสาทมาอะไรเนี่ยสามชนิดนะคะชนิดหนึ่ง สองและสามนะคะคำถามคือความเร็วนะคะลำดับความเร็วเนี่ยข้อใดถูกต้อง กระแสประสาทนะคะที่เวลาส่งไปเนี่ยเขาจะส่งผ่านเส้นประสาทใช่ไหมคะอันนี้คือเซลล์ประสาทหนึ่งเส้นเดนไดรต์เป็นทางเข้าของกระแสประสาทแอกซอน คือเป็นทางออกของกระแสประสาทมันก็จะมีเดนไดรต์ของอีกอันนึงมารับแบบเนี้ย เข้าใจไหมคะไปจนกว่าจะถึงเป้าหมายเช่นสมองแล้วแปลค่าเสร็จแล้วก็ตีกลับว่าเราจะโต้ตอบยังไงนะคะทีนี้ทำงานยังไงบ้างเวลากระแสประสาทเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะปกติแล้วแอกซอนเนี่ยนี่คือแอกซอนนะคะคือเส้นนี้นะคะ นี่นะฟืบอย่างนี้นะเส้นนี้นะคะมันจะทำหน้าที่ส่งกระแสประสาทต่อต่อต่อออกไปใช่ไหมคะถ้ามีไมอิลีนไมอิลีนคือนี่ค่ะขดสีเหลืองๆนี้นะคะไมอิลีนเนี่ยถ้าหุ้มอยู่นะคะตัวของกระแสประสาทจะวิ่งกระโดดมาที่แค่แอกซอนที่มันว่างเป็นสีม่วงๆเห็นไหมคะ มันก็จะกระโดดข้ามแบบนี้เพราะอะไรเพราะไมอิลีนเนี่ยกระแสประสาทเนี่ยนะคะที่เป็นกระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งผ่านไม่ได้เพราะมันเป็นฉนวน ฉะนั้นถ้ามันไม่มีไมอิลีนหุ้มหนูนึกภาพกระแสประสาทก็ต้องวิ่งเป็นเส้นยาวเลยเวิร์ดไปเขาจึงบอกว่าถ้ามีไมอิลีนหุ้มมันจะทำให้กระแสประสาทกระโดดข้ามเพราะอีเนี่ยมันผ่านไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องกระโดดป้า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 แล้วก็ออกไปเร็วกว่าถ้ามีไมอิลีนจำนวนขดน้อยก็จะยิ่ง เร็วเพราะมันกระโดดไม่กี่ครั้งก็ไปละถ้ามี มันมีหลายขดใช่ไหมมันก็จะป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 ะโดดทีนั่นเองนะคะแต่ถ้าไม่มีไมอิลีนหุ้มก็คือต้องค่อยๆไปเป็นเส้นนะคะฉะนั้นการมีไมอิลีนหุ้มทำให้กระแสประสาทวิ่งเร็วขึ้นและถ้าตัวของเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กระแสประสาทยิ่งผ่านได้ดีนะคะ ทันไหมคะ ทันที่คุณครูบอกเนาะ จากนั้นเรามาลองเปรียบเทียบกันค่ะ โอเคเส้นผ่านศูนย์กลาง นะคะสิบ สองแล้วก็สองโอ้สิบนี่น่าจะเป็น number one นะคะ และไมอิลีนหุ้มมีโอ้นี่ number one เลยค่ะนี่ number one เลย นะคะ อันนี้คือ number one เลยนะคะ A เนี่ย A เนี่ย number one เลยทีนี้มาดูค่ะอันนี้ล่ะเส้นประสาทอุ๊ยแก มันเท่ากันเลยอ่ะมาพิจารณาที่การมีไมอิลีนสิคะอันนี้มีแน่นอนเร็วกว่าไม่มีแน่ๆก็ต้องเป็น A เร็วกว่าใช่ไหมคะเร็วกว่า B แล้วก็เร็วกว่า C ฉะนั้น A มากกว่า B ใช่ไหมคะ